สวัสดีค่ะ พี่น้องที่รักในพระคริสต์ทุกท่าน วันนี้สุมิตราก็มีโอกาสได้มาหนุนใจพี่น้องอีกครั้งหนึ่ง วันนี้อยากจะหนุนใจอยู่ในพระธรรมสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสามสิบเก้าข้อที่หนึ่งถึงข้อที่หกในหัวข้อพระเจ้าสถิตอยู่ทุกหนทุกแห่ง การดำเนินชีวิตของเราทุกวันนี้ดูเหมือนกำลังแย่ลง ลุ่มลุ่มดอนดอนล้มลุกคลุกคลาน ชีวิตเริ่มอ่อนเปลี้ยหมดเรี่ยวหมดแรง บางคนเจอปัญหาต่างๆถาโถมเข้ามาในชีวิต บางคนต้องต่อสู้ดิ้นรนด้วยพละกำลังของตัวเอง พึ่งกำลังของตัวเอง พึ่งพาโลกนี้มากกว่าพึ่งพาพระเจ้า ในที่สุดก็หมดกำลังลง แล้วก็สิ้นชีวิต อยากจะหนุนใจพี่น้องด้วยพระคำของพระเจ้า วันนี้เราอย่าหลงกลไปกับมารซาตานที่มันจะคอยหลอกล่อลวงเรา ให้ยึดติดกับสิ่งต่างๆ สิ่งสวยงามบนโลกใบนี้ เพราะพระเจ้าทรงสร้างเรา และพระเจ้าเป็นเจ้าของชีวิตของเรา อยากจะหนุนใจพี่น้อง ประการที่หนึ่ง พระเจ้าทรงตรวจสอบจิตใจ ความคิด การกระทำ ทุกการงาน ทุกอย่างในชีวิตของเรา พระเจ้าทรงบันทึกไว้ในหนังสือแห่งชีวิต ปรากฏอยู่ในพระธรรมหนังสือวิวรณ์บทที่สามข้อที่ห้า และมาลาคีบทที่สามข้อที่สิบหก ตั้งแต่เราเกิดมาจนเราตายจากโลกนี้ไป พระองค์จะทรงให้เราเห็นทุกอย่าง ทุกการกระทำที่เราทำบนโลกใบนี้ ประการที่สอง เมื่อจะลุกจะนั่งจะเดิน พระเจ้าทรงทราบ ทรงเข้าใจความคิดของเราล่วงหน้า เพราะพระองค์ทรงสัพพัญญูญาณ ทรงทราบทุกสิ่งในทุกการกระทำของเรา เพราะพระเจ้าทรงเฝ้ามองดูเราตลอดเวลา ประการที่สาม พระเจ้าทรงตรวจตราวิถีของเรา และการนอนของเรา นั่นหมายถึงพระองค์ทรงรักห่วงใย ติดตามดูทุกอย่าง แม้กระทั่งเราเข้านอนพระเจ้าก็ทรงเฝ้ามองดูและคอยพิทักษ์รักษาเรา เพราะพระองค์ทรงรู้จักและคุ้นเคยกับเส้นทางชีวิตของเราเป็นอย่างดี พระองค์ทรงรักเราดังบิดาที่รักลูก ทรงรักเราอย่างแก้วตาดวงใจ เอาใจใส่เรา ให้เราที่จะรู้จักพึ่งพาพระเจ้าของเรา ประการที่สี่ พระเจ้าทรงทราบทุกสิ่งก่อนที่เราจะพูดอะไร พระองค์ทรงทราบทุกความคิดทุกอย่าง เราไม่สามารถปิดบังซ่อนเร้นจากพระเจ้าได้เลย การจะพูดอะไรให้เราคิดก่อนพูด พูดอย่างสร้างสรรค์ พูดในสิ่งที่เป็นพระพร พูดให้กำลังใจคนรอบข้าง พูดความจริง ไม่พูดโกหก ใช้เสียงของเราในการนมัสการในการสรรเสริญพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด ประการที่ห้า พระเจ้าทรงล้อมหน้าล้อมหลังของเรา เพราะพระเจ้าทรงดูแลและจะวางพระหัตถ์ของพระองค์บนเรา เพราะพระเจ้ารักเราอย่างมากมาย จะปกป้อง แม้เราจะเจอความเจ็บปวด ความทุกข์ หรืออันตรายใดๆ พระเจ้าจะทรงวางพระหัตถ์บนเรา คอยคุ้มครองไม่ให้เราเจอจนเราทนไม่ไหว เหมือนเรากำลังผ่านการบทผ่านการทดสอบ ต่อสู้กับอุปสรรคต่างๆ ถ้าเราไปตลอดรอดฝั่งได้ จิตวิญญาณของเราก็รอดแล้ว เราไม่สามารถหยั่งรู้ถึงน้ำพระทัยของพระเจ้าได้ แต่ให้เราฝึกที่จะฟังเสียงของพระเจ้า พระองค์กำลังตรัสกับเราในเรื่องใดบ้าง เพราะพระเจ้าสถิตอยู่ทุกหนทุกแห่ง พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าจะทรงตักเตือนเราเมื่อเรามีภัยอันตราย หรือเมื่อมีปัญหากำลังจะเข้ามา บางครั้งการฟังเสียงของพระเจ้า พระเจ้าจะให้เรารับมือ พระเจ้าจะทรงดูแลเรา พระเจ้าจะทรงปกป้องเรา ให้เราเรียนรู้ที่จะวางใจในพระเจ้า ผู้สถิตอยู่ทุกหนทุกแห่ง ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องสำหรับการที่เราจะผ่านบททดสอบจิตใจ ให้เรารักษาความบริสุทธิ์ รักษาจิตวิญญาณของเรา ให้เราเรียนรู้ถึงการทรงสถิตของพระเจ้า พระเจ้าทรงรักห่วงใย พระเจ้าทรงสำรวจทุกความคิดจิตใจ ทุกการกระทำของเรา ให้เราเป็นกำลังใจซึ่งกันและกัน พระเจ้าจะดูแลปกป้องเรา ให้เราที่จะผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคไปได้ ฝึกให้เราฟังเสียงของพระเจ้าทุกๆวัน เพื่อเราจะไม่หลงทาง เพราะพระเจ้าเป็นกำลัง เป็นที่พึ่งของเราในยามยากลำบาก ขอพระเจ้าทรงสถิตอยู่กับพี่น้องทุกๆอย่างในชีวิตของพี่น้อง ขอให้เราที่จะมอบทุกอย่างให้กับพระเจ้า ให้พระเจ้าทรงเป็นผู้ที่จะดูแลในชีวิตของเรา ขอพระเจ้าอวยพร พี่น้องทุกท่านค่ะ